ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม อ่ะพี่น้องครับมื้อนี้ผู้ใดอยากจะชมคลิปจากอ่าคอกของน้องมอดนะครับเนาะมื้อนี้มีงัวมาฝากพี่น้องนี่หลายเลยนะครับอ่ามีงัวแม่ลูก งัวสาวงัวพ่อพันธุ์งัวทองนะครับมีให้ครบเลยพี่น้องครับซื้อสองได้สามก็มีให้อยู่สามคู่อยู่นะครับเนาะสำหรับคอกงัวของน้องมอดนะครับพี่น้องก็ถือว่าเป็นงัวที่ราคาเกษตรกรจับต้องได้นะครับเนาะสำหรับผู้หางัวเลี้ยงก็ถือว่าเหมาะเลย พิกัดก็ตั้งอยู่ที่บ้านหนองโนทับมาตำบลหนองคูอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องเอา งัวอย่างเยอะอย่างหลายครับผมเดี๋ยวสิพาเบิ่งไปที่ละคู่นะครับเนาะ อยากได้คู่ใดเดี๋ยวจะพามาดูกันนะครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับพี่น้องกะสิพาไปทักทายกับทางน้องมอดครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ของทางช่องพี่ Boonchoo Channel ครับผมมื้อนี้ครับผมมือเก่าครับผมพาพี่พาน้องครับผมมาเลือกงัวมาชมงัวครับผมมื้อนี้เริ่มต้นที่ราคาหมื่นกว่าบาทเป็นวัวพ่อพันธุ์ครับผม
อ่า
ซื้อสองได้สามมื้อนี้มีอยู่หลายคูหลายโค้มครับผมแล้วก็วัวสวยๆมีให้เยอะครับผม
ครับ
ช่องทางการติดต่อครับศูนย์ เก้า สามครับห้า เจ็ด ศูนย์ครับเก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ครับผม ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกันครับผม Facebook ชินวัตรราชสีห์เป็นภาษาไทยครับผม
อ่ะแม่ลูกเทพมีให้หลายเด้อพี่น้องวันนี้
ครับผมแม่นครับผมแม่ลูกเด็ดๆมีให้เยอะเลยครับผม
น้องมอดจะเริ่มจากเบอร์ใดเป็นเบอร์หนึ่ง
เอาเบอร์หนึ่งเป็นแม่ลูกซื้อสองได้สามก่อนก็ได้ครับผมเริ่มจากงัวแบบงามๆก่อนก็ได้ครับ
เอา เอาคูใหญ่ๆนี่เห็นบ่
แมนครับผม
อันนี้บ่เลี้ยงตามราคาเด้อครับเอาความงามให้เบิ่งก่อนเลยเด้อครับพี่น้อง
ครับผม
โอ้ยางเทพเลยล่ะครับตัวนี้
อันนี้ซื้อสองได้สามนะครับ
แม่ทองแล้ว
อ่าลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่งครับผมแม่ท้องเจ้าโชคครับผม ซี วาย หนึ่งเจ็ดแปด
อ่ะนี่นะครับแม่สูงเท่าไหร่ครับน้องมด
ร้อยห้าสิบกว่าครับผม
ร้อยห้าสิบกว่าลูกที่เท่าไหร่ครับ
เป็นลูกตัวที่สองครับ
เป็นลูกตัวที่สองคมนี่คมบักไงเลยเด้อพี่น้องครับ เอาคู่นี่น้องมาจัดไว้ที่เท่าไหร่
อ่าซื้อสองได้สามครับรับประกันท้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเปิดไว้ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ
ห้าหมื่นเก้าอันนี้คมใหญ่ลูกบักงามเลยเด้อพี่น้องอันนี้ราคานี่ส่งฟรีทั่วอีสานบ่ครับ
อ่าต่อรองได้ครับผมส่งฟรี ทั่วภาคอีสานหรือท่านไหนสนใจอยากได้ครับผมภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางได้โทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับผมสามารถส่งได้ถ้าราคาตรงกันครับผม
อ่านี่
ครับ
เบื้องต้นภาคอีสานนี่ส่งให้ฟรี
เบื้องต้นคือภาคอีสานส่งให้ฟรีครับ
เออแต่ว่าก็ส่งในทั่วไทยนั่นแหละพี่น้องครับ
แมนครับผม
พูดคุยตกลงราคาเรื่องค่ารถอีกที่หนึ่งนะครับเนาะนี่ อ่ะนี่แหละครับตัวย่างหนาถือว่าเทพเด็ดได้แหละครับพี่น้องลูกตัวย่างไง
แม่ท้องจะเข้าสามเดือนครับ
อันนี้แม่จะเข้าสามเดือนอันนี้คือท้องร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับพี่น้องตรวจให้แล้วนะครับเนาะ
ครับผม
ว่าบ่มีตำหนิน้องมดเนาะ
ไม่มีตำหนิครับนมไม่ติ่งครับผม
อ่ะ นมบ่ติ่งนะครับพี่น้อง อ่ะสีจริงๆนี่สีแดงเข้มๆเลยนะพี่น้องครับตัวนี้ อ่ะ นี่นะครับเล็บบ่มีปัญหา
ลูกสาวนี่อย่างเด็ดเลยครับ
พวงหางนี่ยาง ยาวนะครับเนาะเดี๋ยวสิพาเบิ่งชัดๆเด้อครับพี่น้องเด้อ
ลูกสาวนี่ย้วยมากเลยครับ
ลูก ลูกตัวนี้ย่างเด็ดย่างหนาเด้อครับพี่น้องนี่ต้องต้องมาเบิ่งตัวจริงอีกที่หนึ่งนะครับแข้งขาใหญ่ๆพอมื้อนี้มันอากาศมันบ่นั่นปานใดนะครับฝนที่ตกนะครับนะอ่ะนี่เบิ่งเงาหางลูกบักใหญ่เลยเด้อพี่น้องครับ
ครับผมสวยมาก นมดำทั้งแม่ทั้งลูกครับผมบดครบเครื่อง
อันนี้ บวนฮอด บวนฮอดหัวนมครับพี่น้อง
แมนครับ
นี่เด้อ อ่ะนี่ มาเบิ่งเอาคู่แรกนี่ถือว่าเด็ดเลยล่ะครับผม นี่ย่างแจ่ม นะครับเนาะอาจจะพาเบิ่งเบอร์ที่สองครับน้องมดครับ
อ่าเป็นแม่ลูกเหมือนกันครับผมซื้อสองรุ่นสามครับ
ซื้อสองรุ่นสามคู่นี้บ่
ลูกสาวแม่นครับ
อันนี้ก็ย่างหนาได้พี่น้องตัวนี้ก็ได้
แม่นครับลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่งครับผม
ลูก
แม่ผสมกับอ่าวีโก้สองล้านครับผม
แม่ผสมวิโก้สองล้านลูก เค เอฟ สามหนึ่ง
ครับ
อันนี้แม่นี่ไอ้ลูกที่เท่าไหร่ครับ
อ่าเป็นลูกตัวที่สามครับ
ลูกตัวที่สามแม่สูงเท่าไหร่ร้อยสี่สิบเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบกว่าครับร้อยสี่สิบห้า
ร้อย ร้อยสี่สิบห้าน่าจะได้นะครับพี่น้องอ่ะเป็นงัวขาวหน้าผากแดงๆแต่ว่าให้ลูกถือว่าย่างหนาเลยล่ะตัวนี้
บวกบวก แม่นครับ
ลูก ลูกสูงนี่ร้อยสามสิบห้าได้หรือมั้งพี่น้อง
ได้ครับผมลูกนี่หนาบักคักครับผม
เออ ลูกนี่ย่างหนาแล้วก็ย่างลึกบักคัก
หุ่นรถถังเลยนี่ครับ
นี่เพิ่งท้ายบักน้าตัดนะครับพี่น้องนี่เพิ่งคูนี่ลูกย่างหนาเลยเด้อครับพี่น้องครับอ่ะเดี๋ยวสิถามราคาให้นะครับแต่ละนี่นะครับเด้อเดี๋ยวมันทุ
แม่เพิ่นสิมีนมติงนิดนึงแล้วก็เล็บบิดนิดหน่อยครับผมด้านหน้าครับ
เล็บเล็บด้านหน้าเด้อครับพี่น้องครับกระถิ่บิดนิดหน่อยเอาคู่นี้น้องมอดเปิดไว้ที่เท่าไหร่
ครับผม อ่าซื้อสองรุ่นสามครับคู่นี้เปิดไว้ที่ห้าหมื่นสองพันบาทครับ
อันนี้หาหมื่นสองอันนี้คือคมใหญ่เลยเด้อพี่น้องครับตัวตัวบักใหญ่บักหนาเลยล่ะตัวลูกทั้งทั้งสองคู่เลยนะครับเนาะนี่ทั้งเบอร์หนึ่งเบอร์สองนี่
แม่นครับ แต่ว่าตัวนี้นี่สวยที่สุดครับผมแต่ว่าสีอาจจะบ่แจ่มแต่ว่าเนื้อหนังต้นตัวนี่เด็ดมากครับผม
เออ เนียน แต่ว่าในนั้นครับเป็นสีแดงแป๊ดตัวนี้เดี๋ยวราคาเนี่ยบ่หน่อยพี่น้อง
ก็ที่ ครับผม
เออนี่นะครับเนาะเจ้าเนื้อเจ้าหนังเลยล่ะ
งามบักคักครับผม
เบื้องไทยตัว
ลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง
ลูก เค เอฟ สามหนึ่งนะครับเนาะ
แม่ผสมวีโก้สองล้านครับ
แม่ไซวีโก้สองล้านนะครับพี่น้อง
ครับผม
เอาขาบ่ถกบ่ถอนผู้ใดหาแบบใดอยู่กับมาเอาครับพี่น้อง
ตกตัวละสองหมื่นกว่าบาทเองครับ
ตัวละสองหมื่นกว่าบาทอ่ะนี่ผู้ใดมักหนาๆกับตัวนี้ได้แหละพี่น้องเอาเบื้องหนังข้อครับเอาเบื้องแผ่นหลังไกลๆอ่ะตัวยังไงได้ครับตัวจริงๆนี่พี่น้องตัวหนาพร้อมนะครับเนาะเออเบอร์ที่สามกันหลังมั้งครับ
เอาเป็นงวด เอฟ สองก็ได้ครับผม
ต่อไปเป็นง้อ เอฟ สอง ผุนนะครับเด้ออ่ะให้เป็นไรเลยขึ้นเหมือนกันนี่คู่นี้สองได้สามนะครับเนาะอยากได้ก็มาเอาครับต่อไปเป็นงัว เอฟ สอง ตัวนี้มีใบด้วยครับเด้อใบ F
ตัวนี้มีใบครับผม
ตัวนี้มีใบให้นะครับเนาะอ่าตัวนี้เป็น เอฟ สอง พร้อมใบนะครับตัวนี้เป็นลูกของอ่าล็อกกี้อัลเมอร์สามเก้าหนึ่งนะครับพี่น้องล็อกกี้อัลเมอร์สามเก้าหนึ่งเกิดวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนอ่าธันวาคมปีสองพันยี่สิบสองนะครับกับประมาณปีครึ่งนะครับพี่น้องตัวนี้นะครับเนาะสูงแสดงว่าร้อยสี่สิบได้ป่ะตัวนี้
ได้ครับผม
ได้เนาะร้อยสี่สิบได้งัว เอฟ สอง นะครับพี่น้องงามๆเลยล่ะตัวนี้ปีกลัวๆนะครับเนาะพร้อมใบเอกสารครบอ่ะตัวนี้น้องมอสเปิดไปที่เท่าไหร่
ปีกว่า สี่หมื่นห้าพันบาทครับ
ตัวนี้สี่หมื่นห้าเด้อพี่น้องเด้อ
เอฟ สองครับ
ตัวยางงามย้ำนะครับเป็น เอฟ สอง นะครับเนาะตัวตัวเนื้อหนังก็ถือว่าดีเลยล่ะครับผม
ต่อรองได้ครับผม
อ่ะนี่ แดงเข้มต่อรองได้นะครับเนาะนี่พี่น้องครับมาเลือกเอามาเบิ่งเอานะครับเนาะนี่ผู้ใดหาแบบนี้อยู่ถือว่าแจ่มเลยล่ะครับผมอ่ะนี่เล็บบ่มีปัญหาเออนี่เบิ่งถ่ายยืนตัวดังย่างหนาเลยเด้อพี่น้องเด้อตัวอย่างหนาเลยนะครับ นี่ มาเด้อครับพี่น้องตัวจริงนี่สีแดงดีเด้อครับเด้อแต่ละตัวพี่น้อง เออเห็นบ่ อ่ะนี่แหละ อยากได้มาเอา อ่ะอ่ะยืนขึ้นลูกเออนี่นี่บางท่ายืนครับ อ่ะ นี่กินเก่งตัวไหนเอาเบิ่งมุมนี่นะครับ นี่ ตัวยางยาวเลยล่ะสามเบอร์แล้วครับผม อ่ะ ต่อไปเบอร์ที่สี่ครับ
เป็นแม่ลูกเทพๆครับผม อ่าราคามินิครับผม
ลูกพี่น้องเบิ่งลูกตัวนี้เด้ออุญุอัญญะเลยล่ะครับผม
สวยที่สุดในฟาร์มครับ
เออ
มีตัวนี้ครับผมแต่ว่าแม่เพิ่นนี่สิมีแบบหน้าขาวครับผม
โอ้แม่นี่สิมีหนาขาวด่างนิดนึงแต่ว่าลูกนี่บ่มีเลยเด้อพี่น้อง
นี่ครับผม ลูกบ่มีแป้วมีด่างครับ
เออออกมาได้หนาอย่างคักพร้อมนะครับเนาะแดงเข้มเข้มเนื้อหนังหนา
ลูกสติงเล่นี่ครับ
ลูกสติงเล่มีใบให้นะ
สามเดือนมีครับผม
สามเดือนแม่สูงเท่าใดครับน้องมด
แม่สูงร้อยสี่สิบได้ครับ
แม่ใส่ร้อยสี่สิบได้เด้อครับพี่น้องเป็นลูกที่ใดนี่
เป็นลูกตัวที่สองครับ
ตัวที่สองอายุสามเดือนนะครับตัวนี้พี่น้อง อ่าแม่ใส่ร้อยสี่สิบกูกลัวได้เยอะมั้ง
แต่ว่าลูกนี่โอ้สุดยอดมากครับผม
ลูกนี่ย่างหนาเลยเด้อครับพี่น้องครับนี่บ่มีปานบ่มีด่างเลยล่ะเบิ่งแผ่นหลังนะครับเนาะ
ปานหมูครับ
อ้วนปานหมูแม่บด แม่ทับไว้ไหมครับนี่
แม่ท้องว่างอยู่ครับ
อันนี้แม่ท้องว่างเด้อพี่น้องครับเอานี่นมกับบติ้งนะครับผม นี่มาเบิ่งกันมาเพิ่นจะเปิด
อันนี้เลี้ยงเอาอนาคตลูกนะครับผมเอาแม่ไปเลี้ยงเป็นให้นมน้ำนมซื้อก็ได้ครับผม
เออ ครับ อันนี้ลูกนี่ย่างงามนะครับผมบอกบอกเลยว่าตัวนี้เทพที่ว่าเด็ดนะครับราคามินิว่าซั่นล่ะแล้วจะถามราคาให้นะครับพี่น้อง
ราคาตกตัวละหมื่นกว่าบาทครับ
อ่ะหมื่นกว่าบาทว่าซั่นล่ะพี่น้องเอาตัวนี้คู่นี้เท่าไหร่ครับนี่
สามหมื่นเจ็ดครับ
คู่นี้สามหมื่นเจ็ดลูกเทพๆเลยเด้อพี่น้องเด้อสามหมื่นเจ็ดนะครับเนาะ
ตกตัวละหมื่นกว่าบาทครับ
ตกตัวละหมื่นกว่าบาทนะครับ
เอาแม่ไปเลี้ยงขายเนื้อก็ได้ครับผมเอาลูกเลี้ยงไว้เป็นอนาคตครับ
แม่นครับ ครับแต่ว่าถือว่าให้ลูกงามผู้ใดอยากเอาไปเป็นแม่บอกก็ได้นะครับตัวนี้พี่น้อง
เพราะว่า น้องนี่ส่งลูกบ่มีแป้วมีด่างเลยครับผมสวยมาก
เออ สวยแบบบ่มีปานบ่มีดังนะครับเนาะ
แม่นครับเดี๋ยวจะไล่ลูกไปเพื่อท่านั้นครับ
เออเดี๋ยวสิไล่ลูกมาทางนี้ให้นะครับเนาะ อ่ะ นี่นะครับเด้อเดี๋ยวผู้ใดก็หาเทพๆอยู่นะครับเนาะ เออ นี่นะครับ อ่ะเดินลูกเดินแม่เดินก็ได้ เดี๋ยวนะ หาไอ้ เบิ่งมุมลูกดีๆกันนะครับพี่น้อง เอออ่ะโอเคนี่ลูกย่างหนาเด้อครับตัวนี้เห็นไหมพี่น้องครับเพราะมันมืดฝนที่ตกนะครับเนาะนี่
แม่นครับ
จริงๆนี่สวยบักคักอ่ะ
เด็ดมากครับ
นี่ นี่แหละครับอ่ะเบอร์ต่อไปครับผม
อ่าเบอร์นี้ครับผมเบอร์ที่ห้าครับ
เบอร์ที่หาทางนี้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพาเบิ่งนะครับเนาะ นี่เดี๋ยวให้น้องมดไล่ลูกขึ้นกันนะครับ
นี่ครับ
เบอร์ที่หานี่ก็ลูกตัวแม่เทพเพื่อกันนะครับเด้อสีย่างแดงใหม่นะครับเนาะ อันนี้นี่ ลูกเจ็ดเดือนแล้วครับน้องมด
อ่าลูกตัวนี้ทับโตมากครับผมอายุประมาณสี่เดือนครับ
อันนี้ทับตัวมาลูกประมาณสี่เดือนนะครับพี่น้องกับแดงเข้มคือกัน
หัวโล้นธรรมชาติครับผม สวยเหมือนกันครับ
แดงโบดดีพร้อมนะครับแม่ก็เป็นแม่โบดนะครับเด้อ อ่ะ อันนี้นี่แม่ทับ
เป็นแม่ลูกแรกครับผม
เป็นงวลูกแรกแม่ทับไปครับ
แม่ทับโตแล้วครับ
แม่ทับโตแล้ว
แม่ทับตัวได้หนึ่งเดือนกว่าๆครับลูกอายุสี่เดือนกว่าครับบ่มีเอกสารใบหลอดนะครับผม
คู่นี้ ครับ คู่นี้ก็งามเหมือนกันพี่น้องหางไงคู่นี้เท่าไหร่ครับน้องมด
คู่นี้เปิดไปที่ สามหมื่นห้าพัน บาทครับ
คู่นี้สามหมื่นห้าเด้อครับพี่น้องครับ สามหมื่นห้าแม่สูงเท่าไหร่นี่
ร้อยสี่สิบกว่าได้ครับ
ร้อยสี่สิบได้เด้อครับพี่น้องเอา
ร้อยสี่สิบห้าบวกลบครับ
ครับผมอ่ะนี่
เป็นแม่ลูกแรกครับอันนี้ได้สดได้สวยครับ
อันนี้แม่ลูกแรกครับพี่น้องครับให้ลูกแดงเข้มพร้อมเอา ผู้ใดมักแบบนี้ก็มาเอาครับผมมีแต่ใหญ่ๆเลย อ่ะอันนี้เบอร์ที่หาเลยนะครับเด้อนี่ลูกเทพสามหมื่นห้าครับพี่น้องต่อเอาอันนี้คือราคาเปิดนี่ส่งให้ฟรีทั่วอีสานพร้อมนะครับ
แม่นครับ
อ่ะ นี่ยางเทพยางเด็ดเลยล่ะครับผม แต่ละคู่แต่ละตัวนะครับ นี่แหละ อ่ะลูกเทพๆเลยนะครับ อ่ะเมื่อเลยก็หาเบอร์เลยพี่น้องเบอร์ที่หกครับอันนี้
อ่าซื้อสองได้สามครับผมสีแดงๆครับ
อันนี้ อันนี้แม่กับท้องแล้วนะครับซื้อสองได้สามแดงแป๊ดเลยล่ะครับผม อ่ะ ลูกตัว ตัวแม่
ลูกตัวเมียครับ
ลูกตัวแม่ใกล้สิซ้ำแม่แล้ว แม่ท้องจักเดือนละครับ
แม่ท้องสี่เดือนครับผม
แม่ท้องสี่เดือนนะครับเด้อลูก
ลูกสาวเจ็ดเดือนกว่าครับ
ลูกเจ็ดเดือนกว่านะครับพี่น้องนี่ แม่ท้องสี่เดือนท้องก็พอได้ครับ
ท้องกับอ่าตัวนี้ท้องกับพริกแดงครับ
ท้องพริกแดงนะครับพี่น้องครับอ่ะซื้อสองได้สามแม่ท้องชัวร์ๆแล้วนะครับเนาะผู้ใดมีงบสำไหนอยากจะแยกถามเอาเด้อพี่น้องคู่นี่สองได้สามน้องมอดเปิดไว้ที่เท่าไหร่
สามหมื่นสองครับผม
อันนี้สามหมื่นสองครับพี่น้องเปิดแบบราคามินิให้เลยนะครับเนาะสำหรับคนงบหลายอยากจะได้งบสามโตนะครับเนาะ
ต่อรองได้ครับส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับ
ส่งให้ฟรีทั่วอีสานนะครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
นี่ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานนะครับเนาะ นี่ตัวลูกเพิ่นตัวก็ใหญ่เติบเลยเด้พี่น้องครับ
ตกตัวละหมื่นกว่าบาทครับ
ตัวละหมื่นกว่าบาทตำหนิบ่มีนะน้องมอดเนาะ
ไม่มีตำหนิครับผม
ตำหนิบ่มีนะครับเนาะ แม่ก็สูงร้อยสามสิบกว่าแล้วพี่น้อง
เป็นงวดไทยกลางๆครับกินหญ้าเก้งครับผม
อ่ะกินเก่งเอาเมื่อไกลๆเด้อครับพี่น้องครับ ตัวนี้เออเอา สามหมื่นสอง ย่างคุ้มครับพี่น้องครับอ่ะ อยากได้ก็มาเอานะครับเนาะผุนตัวลูกเพิ่น นี่ ฮะ เดี๋ยวจะพาเบิ้งคูต่อไปครับพี่น้องตำนี้บ่มีหรอกครับผม อ่ะ หกหกเบอร์แล้วเนาะ
ครับผม
อ่ะต่อไปเบอร์ที่เจ็ดครับพี่น้องครับ
อ่าซื้อสองได้สามอีกหนึ่งคู่ครับ
ซื้อสองได้สามอีกเด้อครับพี่น้อง อ่ะซื้อสองได้สาม
อันนี้จะเป็นเด็ดๆครับผม
คู่ใดคู่นี้บ่น้องวัด
นี่ครับเอาคู่นี้ครับ
โอ้คู่นี้ซื้อสองได้สามอีกว่าสั่นพี่น้องครับ
แอนครับ
เป็นแม่ขาวลูกแดงนะครับเนาะ
หนาๆเลยครับ
ลูกนี่ถือว่าย่างหนาขึ้นกันนะครับพี่น้องลูกจะเดือนละครับน้องวัด
ลูกอายุประมาณห้าเดือนครับผม
ลูกนี่ประมาณห้าเดือนเด้อพี่น้องเด้อนี่ก็ตัวใหญ่แล้วล่ะครับผมสูงร้อยยี่สิบกว่าได้แล้วล่ะ
แม่ท้องช็อกโกแลตได้สามเดือนครับ
ตัวนี้แม่ท้องกับช็อกโกแลตเด้อครับเด้อได้สามเดือนแล้วนะครับนี่ แม่ท้องช็อกโกแลตได้สามเดือนนะครับ
รับประกันท้องครับผม
ประกันทองอ๋อ นี่นะครับ หูเฉียงเฉียงแม่สูงเท่าไหร่ครับน้องมอดตัวนี้
อ่าตัวนี้ได้ร้อยเกือบร้อยสี่สิบครับร้อยสี่สิบบวกลบแล้วกันครับผม
อ่ะร้อยสี่สิบบวกลบได้นะครับเนาะอันนี้ซื้อสองได้สามนะครับพี่น้องเด้อ เดี๋ยวที่ออกไปถามราคาทั้งนั้นให้นะครับ นี่ ก็แต่ละตัวนี่บ่มีตำหนิเด้อครับตัวไหนมีสิบอกเด้อพี่น้องครับ เอาสองได้สามลูกตัวแม่ ตัวนี้น้องมอสเปิดไว้ที่เท่าไหร่
สองหมื่นห้าพันห้าร้อยครับ
นี่สองหมื่นห้าพันห้าร้อยพี่น้องสองหมื่นห้าพันห้าร้อยนะครับเนาะ เออยี่สิบห้าห้าร้อยอันนี้ต่อได้อีกเด้อครับพี่น้องครับ
ต่อได้อีกส่งให้ฟรีอีสานครับ
ต่อได้อีกแล้วก็ส่งให้ฟรีทั่วอีสานนะครับเนาะนี่เรียกเอา สองหมื่นห้าพันห้าร้อยเอา แม่ขาวลูกแดงผู้ใดอยากได้หมูใหญ่ๆเบิ้งช่วงต้นคลิปครับพี่น้องโดยเฉพาะสองคู่แรกนี่ยังไงเลยเด้อครับเด้อตัวจริงๆนี่ครับ
ครับผม
เออ
สุดคุ้มแล้วครับผมสองคู่แรกครับ
สุดคุ้ม ครับ อ่ะ ต่อไปเบอร์ที่แปดครับ
อ่าซื้อสองในสามอีกหนึ่งคู่ครับ
สองในสามอีกหนึ่งคู่ด้วยครับพี่น้อง
ลูกเทพๆครับผม
อันนี้ลูกเทพๆตัวนี้ลูกย่างหนาด้วยครับพี่น้องครับจะเป็นออกแดงนวลๆนะครับเนาะเป็น แม่สีกาแฟนะครับ แต่ว่าลูกนี่เป็นหล่นธรรมชาตินะครับตัวนี้
ครับผมหนามาก
ลูกย่างหนาลูกจักเดือนลูกพอไหนวะครับนี่
อ่าตัวนี้บ่มีเอกสารใบหลอดนะครับผม
เออ บ่มีเอกสารใบหลอดนะครับเนาะ
ครับผมแต่ว่าแม่ท้องกับช็อกโกแลตสามเดือนครับ
แม่ท้องกับช็อกโกแลตสามเดือนนะครับ
รับประกันท้องซื้อสองได้สามครับ
ประกันท้องอ่าลูกที่ไหนครับนี่
อ่าเป็นแม่ลูกแรกครับลูกตัวที่สองในท้องครับ
เป็นงัวลูกแรกนะครับตัวนี้พี่น้องลูกตัวที่สองอยู่ในท้องตัวนี้ใส่ร้อยห้าสิบได้เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้
แม่นครับผม
ร้อยห้าสิบก็กลัวแล้วล่ะสองได้สาม อ่ะออกลูกย่างหนาเลยครับตัวนี้ อ่าคู่นี้สองได้สามน้องมอสเปิดไว้ที่เท่าไหร่
ตกตัวละหมื่นกว่าบาทครับสามหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับผม
นี่คู่นี้สามหมื่นเก้าห้าร้อยหนึ่งพี่น้อง
ต่อได้ครับผม
ลูกลูกตัวนี้ย่างหนาเด้อผมสิพาเบิ้งเงา
สวยมากครับผมเนี่ย
เงาหางนะครับเนาะเออสิพาดูเงาหาง
นี่ครับใหญ่มากครับผม
นะครับนี่ เงาหางใหญ่ๆเลยหลังเปๆ อ่ะในราคาสามหมื่นกว่าพี่น้องต่อเอาอีกนะครับเนาะ เน้นเบิ้งลูกแล้วก็แม่ทองแล้วกับช็อกโกแลตนะครับ เสียดายอย่างเดียวแดดบวกเลยพี่น้องเอ้ยเอามันเหมือนฝนตก ลิ้นนะครับทั้งไหนบุ นี่แหละ แม่ยังไงตำหนิบ่มีนะครับเนาะ เดี๋ยวจะพาดูตัวต่อไปครับผม
คู่นี้จัดโปรโมชั่นให้เลยครับผมราคามินิแน่นอนครับผมถูกอกถูกใจแน่นอนครับ
อันนี้ผู้ใดอยากจะหาแม่
สำหรับง่วงงาม
เออ
เกรดเงินแสนครับผม
นี่
ซื้อมาแสนกว่าครับเดี๋ยวนี้จอยแห้งครับผมออกเป็นตัวผู้
แต่ว่ารูป
ขายในราคาถูกมากครับผม
ลูกบักงามเลยเด้อพี่น้องครับแม่กับโค้งสร้างไงแต่ว่าอาจจะออกลูกไม่เลยจอยอยู่ซื่อๆนะครับ
ลูก ครับผม
ตัวนี้ลูกพ่อได้น้องมอตัวผู้นี่
เค เอฟ สามหนึ่ง ยังไม่ถึงหนึ่งเดือนครับ
บ่ถึงหนึ่งเดือนพี่น้อง
แมนครับเบิ้ง
แต่ว่าตัวบักงามเลยเด้อครับตัวนี้นี่ผู้ใดหาแม่บอกอยู่ตัวนี้ล่ะให้ลูกงามครับผมนี่เบิ้งเลี่ยมตัว
เป็นแม่ลูกแรกครับ
เป็นงัวลูกแรกพร้อมเด้อครับพี่น้อง
แมนครับผม มันเลยจอยจังหน่อยครับ
เออนี่นะครับเนาะอ่ะ นี่นะครับคู่นี่แม่สูงร้อยห้าสิบกว่าเด้อครับพี่น้อง
ได้ครับผม
งัวลูกแรกหัวโลนแล้ว
น้ำไตน้ำรางนี่หนามากครับ
ครับผม
ถ้าอ้วนมานี่ขายแบบกำไรเน้นๆครับคู่นี้ครับผม
คู่นี้เท่าไหร่น้องมดนี่
อ่าคู่นี้เอาหมองขายเลยครับผม
ครับ
ราคานี้เพื่ออยากได้โทรมาครับผมสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ
โอ้ยแม่นดอกสองหมื่นเก้าพันนะ
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับงดต่อส่งให้ฟรีเท่านั้นครับผม
พี่น้องตะกี้มันนี่เงินแสนนะครับตัวเมียนี่
แสนครับเพิ่นซื้อมาแสนกว่าครับบัดนี้มันออกมาเป็นตัวผู้ครับมันเลยจอย
เนาะ ตัวผู้ เออ
ครับผม
แต่ว่าบ่มีตำหนิอย่างได้พี่น้องเด้อ
ไม่มีตำหนิครับ
น้ำนมดีบ่คักเลยล่ะน้ำนมบักไงเอ้า ผู้ใดหาพ่อพันธุ์อยู่ตัวนี้ได้เลยล่ะ
จอยจักหน่อยครับผม
ได้ได้
มีเอกสารใบหลอดนะครับ เค เอฟ สามหนึ่ง
อ่ะ เค เอฟ สามหนึ่งบ่มีตำหนิได้แม่พันธุ์พร้อมได้พ่อพันธุ์พร้อมคู่นี้
ราคานี้บ่ได้ลดนะครับผมเป็นราคาพร้อมส่งให้เลย
อ่ะ ครับ
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ
ครับอ่ะแดงจึงคืงหัวโลดงามพร้อมตัวนี้ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยพี่น้องครับเอาออกคารถเอา
อุ้ยส่งให้ฟรีครับบ่ได้ออกค่ารถครับผม
โอ้บ่เราเราทำนะครับพี่ส่งให้ฟรีพร้อมนะพี่น้องเด้อ
แม่นครับ แม่นครับผม
ป้าดตัวอุตส่าห์ซอยเลยเด้นี่เอา เพิ่นส่งให้ฟรีพร้อมเด้อพี่น้องครับ
ส่งให้ฟรีครับราคานี้แค่บ่ให้ต่อครับ
เออ เออแค่บ่ให้ตัว
แต่ว่า เบื้องหน้าลูกมันครับผม
เบิ่งลูกมันเลยพี่น้องครับนี่ไปลูกบักอย่างงามเลยเอาแดดออกมาแล้วบัดนี้เออ
เลี้ยงจักหน่อยนี่โอ้ยผมว่าขายแตะลูกก็ได้ทุนคืนครับ
นี่ครับพี่น้องเอาเบิ่งสีบัดนี้ผู้ใดเห็นสีบ่ชัดว่าเบิ่งเอา อ่ะแดงจึ้งครึ่งแล้วครับผม อ่ะเดี๋ยวจะพาเบิ่งคู่ต่อไปครับ คู่ต่อไปนะครับเด้ออ่ะ นี่แม่สีกาแฟลูกสีนวลๆนี่ครับผมผู้ใดเห็นบ่ชัดอันนี้สองได้สาม ราคาสามหมื่นกว่านะครับต่อเอา นี่ สีมันเป็นอย่างนี้นะครับพี่น้องเด้อ ตัวต่อไปนะครับ
เอาเป็นแม่สาวน้อยก็ได้ครับผม
เอาแม่สาวน้อยแดงจึ้งครึ่งครับพี่น้องเออเอาแม่สาวน้อยนะครับ แม่สาวน้อยแต่ว่ากระโตใหญ่เติบไปตัวละ แดงจึ้งครึ่งคือกันนะครับ นี่ อ่ะตัวนี้ง้อลูกพอได้
อ่าตัวนี้บ่มีเอกสารใบหลอดครับ
แต่ว่าแดงดีเด้อครับพี่น้องง้อง้ออายุเท่าไหร่หมด
แม่นครับผม วัวอายุประมาณ เจ็ดแปด เดือนครับผม
เจ็ดถึงแปดเดือนสูงร้อยสามสิบเลยเนาะ
ใช่ครับอ้วนหนาตันสีแดงดีครับ
นี่หนาตันสีแดงจนใหม่พี่น้อง เท่าไดครับจังสิ
หมื่นเก้าพันห้าร้อยพ่อครับ
ตัวนี้ตัวนี้หมื่นเก้าห้าร้อยหนึ่งพี่น้อง หมื่นเก้าห้าร้อยได้ตัวบักงามนะครับเด้อ
หมื่นเก้าพันห้าร้อยเป็นราคาพร้อมส่งเลยครับงดต่อครับผม
อ่า อันนี้พร้อมส่งให้ฟรีนะครับพี่น้อง
แมนครับผม
ส่งฟรีภาคอีสานเลยมันบ่นี่
อีสานครับบ่แมนร้อยโลครับผม
เออ ภาคอีสานพร้อมนะครับ
ร้อยโลมันหน่อยครับอีสานไปเลยครับผม
ร้อยโลมันหน่อยว่าสั่นพี่น้อง
ในราคาแค่หมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ
ภาค ครับผม
ราคานี้พร้อมขายเลยแล้วก็พร้อมส่งให้เลยครับ
เออ ครับผมอ่ะ
เชื่องอ้วนหนาตันครับเม็ดสีนี่แจ่มเลยครับผม
ครับ นี่เบื้องทางหน้าครับ อ่ะเลือกเอา
แม่บอกราคาน้อยครับ
เนี่ยบอกนะครับ ราคาเบาๆตัวนี้สีย่างแก้มด้วยพี่น้องครับเน้นเรื่องสี
แจ่มครับผมเม็ดสีนี่แจ๊บเลย
นะครับเนาะหมื่นกว่าบาทหาใส่ได้แต่ตัวงามปานนี้ นะครับนี่ บ่เป็นสองหมื่นกว่าที่หมื่นกว่าบาทอีหลีดินี่ส่งให้พี่พ่อแม่นี่แม่
หมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ
เออเห็นตัวจริงยังตกใจนะครับ
แมนครับผม
ตัวต่อไปในเรื่องของพ่อพันธุ์
อ่าเอาสีจับจับจังหน่อยครับผม
ตัวนี้ก็สีแดงซ้ำไปอีกเด้อครับบัดนี้
ตัวนี้เป็นลูกของพริกแดงแต่ว่ามีใบครับผม
ลูกพริกแดงบ่มีใบ
ครับ
น้องจักเดือนเจ็ดเดือนถึงบ่นี่
น้องอายุประมาณหกเดือนครับหาถึงหกเดือนครับประมาณนี้ครับ
หก หาถึงหกเดือนนะครับพี่น้อง สูงกันร้อยยี่สิบกว่านะน้องมด
แมนครับผม
เท่าใดครับจังสิ
ตัวนี้เอาหมื่นเจ็ดพอครับ
หมื่นเจ็ดนะครับพี่น้องหมื่นกว่าบาทก็มีให้หลายสองตัวแล้วพี่น้องครับเอา
ครับ
อยากได้ก็มาเอาหมื่นกว่าบาทถ้าเฉลี่ยเราหมูแม่ลูกก็หมื่นกว่าบาทหลายตัวอยู่ดีนะ
แมนครับผม
เออ นี่นะครับเนาะแสดงว่ากำเงินหมื่นมาได้นะครับหมื่นสองหมื่นนี่เลือกเอาอยากได้แม่ลูกหรืองัวอ่าตัวเดียวๆนะครับพี่น้องนี่ นี่หมื่นกว่าก็พอเอาอยู่ละอันนี้คือต่อได้อีกเนาะ
ต่อได้อีกครับ
เออตัวนี้ต่อได้อีกได้พี่น้อง
ตัวนี้ต่อได้อีกครับแต่ว่าตัวแม่สาวต่อบ่ได้ครับผม
เออ นี่ ก็ต่อไปได้เรื่องว่าสองหมื่นมาขายหมื่นกว่านั่นแม่นเนาะ
<laughs>
อ่ะนี่ตัวนี้หมื่นเจ็ดต่อพี่น้องสำหรับผู้ใดหาพอพันธุ์นี่ถามผมถามหลายๆเด้อครับเด้อกับเบิ่งเอาน้ำคลิปนี่แหละพี่น้องเอออ่ะนี่ตัวต่อไปครับ
เอาเป็นแม่ท้องครับหัวโล้น
แม่ท้องหัวโล้นมันท้องเสียออกกันที่คือเต็มหมดแต่
ท้องแง่นะครับตัวนี้เจ็ดเดือนแปดเดือนแล้วครับ
ตัวนี้ท้องเจ็ดถึงแปดเดือนแล้วเด้อพี่น้องเป็นโล้นธรรมชาติพร้อมนะครับ
ท้องประมาณเจ็ดเดือนเนี่ยครับผม
ท้องเจ็ดเดือน
ท้องกับช็อกโกแลตครับ
ตัวนี้สูงร้อยสี่สิบเท่าไหร่น้องมด
ตัวนี้ร้อยสี่สิบห้าได้ครับบวกลบแล้วกันครับผม
ร้อยสี่สิบห้าท้องช็อก
เป็นวัวสาวท้องแรกครับ
ช็อกโกแลตจักเดือนก่อน
อ่าตัวนี้เอาเจ็ดเดือนครับผม
เจ็ดเดือนเปิดเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้เอาสองหมื่นห้าพันบาทครับ
สองหมื่นห้านะครับพี่น้องครับในราคานี่ เออ อย่างย้ายสุดซึ้งวะวะ
ยายเอาหยาไม่ง่วง
โอ้ย้ายย้ายย้ายน้องมอดบ่
<laughs> ครับ
โอ้เนึกว่าย้ายมาทางไหนอ่ะนี่สองหมื่นห้าต่อเอาพี่น้องครับ นี่ต่อได้อีกเด้อครับพี่น้อง อ่ะ นี่เด้อตัวเต็มย่างดีสูงง่ายดีหรอกพี่น้องครับตัวนี้ก็ได้ อ่า
ตำนี้น้องก็คือมีหูแหว่งนิดนึงครับผม
เออเดี๋ยวผู้ใดบ่ท่านเห็นช่วงแรกๆเด้อครับสิผ้าเบิ้งสิผ้าเบิ้งสีนะครับเนาะเออ เดี๋ยวให้น้องมอดไล่ขึ้นเดี๋ยวเบิ้งพอดีแดดออกแล้วพี่น้อง อ่านี่คู่แรกเนี่ยผู้ใดท่านได้เห็นนะครับสีเป็นจังไดนะครับเนาะ
สีเป็นแม่นี่เป็นสีอ่า เป็นสีบักตาลสุกครับผม
เด สีบักตาลหรือสีในบักขามขวพี่น้องครับนี่เมียใหญ่พร้อม
แมนครับ
นี่ไหมลูกนี่ย่างงามนะครับเด้อพี่น้องนี่สีผ้าเบิ้ง
ลูกสาวเคฟสามหนึ่งครับ
เคฟสามหนึ่งนะครับเนาะนี่คู่นี้แหละหาสิบเท่าไหร่หาสิบเจ็ดหรือหาสิบเก้า
ห้าสิบเก้าครับซื้อสองได้สามครับ
เออ คือสองได้สามแม่ท้องแล้วไหมพี่น้องครับ นี่ย่างใหญ่นะครับเนาะเห็นบ่ อ่ะเดี๋ยวภาพเบิ้งคู่ต่อไปครับวันนี้ตัวต่อไป
เอาเป็นวัวพ่อพันธุ์เลยครับผม
พอพันมีอีกหรือพี่น้องครับอีกสองตัวฟังทางผุ่นนะครับเนาะ นี่ผู้ลางคนมันเห็นว่าหนาขาวๆไปอย่างไรพี่น้องครับลูกย่างเทพเลยตัวนี้
นี่ครับเบิ้งโอ้ยลูกมันงามแห้งครับ
เนี่ย ลูกลูกย่างงามเลยเหรอพี่น้อง ผู้ใดเอาไปที่เสือนะครับ
ตกตัวละหมื่นกว่าบาทเองครับผมบ่แพงครับ
ครับ อ่ะพอพันมือนี้มีให้อยู่สามตัวเด้อครับเด้อพี่น้องอ่ะตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้ว่าจะเดือนละ
ตัวนี้เป็นราคาพร้อมขายเลยครับหลักหมื่นครับตัวนี้
หลักหมื่นกะง้ออายุไปถึงปีกตัวดอกพี่น้องครับเบื้องแล้ว
มอครับตัวนี้อายุประมาณ
สิบเดือนถึงบ่
ถึงประมาณนี้ครับสิบเดือนครับ
ประมาณสิบเดือนนี่แหละพี่น้องสูงก็ที่ร้อยสามสิบได้เนาะ ลึกดีซ้ำนะครับพี่น้อง อ่ะหนังย่างหนาตัวนี้น้องมดว่าเท่าไหร่
หมื่นเก้าครับ
ตัวนี้หมื่นเก้าเด้อครับพี่น้องอ่ะหมื่นเก้าจะได้ลึกๆมาอีกนะครับเนาะ
ต่อได้ครับผม
อันนี้ต่อได้พร้อมนี้ครับพี่น้อง
แมนครับ
อ่ะหมื่นเก้าผู้ใดหาพอพันธุ์ทรงลึกๆไข่ดำเงาหางใหญ่ดีนะครับเนาะ นี่อ่ะนี่ด้านซ้าย สีกับบ่อ่าบ่ปานบ่ดังนะครับพี่น้องนี่ อ่ะ สูงประมาณร้อยสามสิบ อ่ะเบิ้งทางหน้านะครับพี่น้องครับ หนังยุ่ยๆนะครับนะ บ่มีปัญหาอันนี้หมื่นเก้าต่อได้อีกนะครับพี่น้องเด้อ
ต่อได้อีกครับ
อยากจะเหมาไปมีพอพันให้สามโตนะครับเนาะอยู่นี่ เลือกเอา นี่ย่างหลายครับผม นี่นะครับเด้อเดี๋ยวจะพาเบิ้งพ่อพันธุ์ตัวต่อไปครับ ตัวนี้น่าจะประมาณแปดเดือนถึง อ่ะมาเบิ้งว่าตัวเพิ่นจะขายตัวใดตัวนี้ลูกพ่อได้น้องมด
อ่าบ่มีเอกสารใบหลอดครับ
บ่มีเอกสารเนาะครับเนาะตัวนี้แตะว่ากะทรงดีดอกพี่น้องครับ น้องจักเดือนเห็นบ่นี่
ประมาณแปดเดือนครับ
ประมาณแปดเดือนสูงนี่ก็ร้อยยี่สิบห้าบวกบวกๆนะครับพี่น้องครับอ่ะนี่หูสั่นนะครับเนาะ
ครับ
นี่ อ่ะเดี๋ยวจะให้เบิ้ง เออนี่นะครับเด้อ
ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่ครับ แต่ว่า
นะ
แต่ว่าถือว่าท่านได้เป็นเสือกปานไหนนะครับผม
ครับผมอ่ะตัวนี้กับตัวใหญ่อยู่นะครับเนาะ เออ เดี๋ยวที่รอถามราคาให้ดีๆนะครับเด้อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับใจเย็นพี่น้องเอออ่ะยืนยกๆสวยๆนี่แหละ ตัวนี้น้องมอดเปิดไว้ที่เท่าไหร่ฮะ
หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยครับ
ตัวนี้หมื่นห้าห้าร้อยซ้ำพี่น้องครับหมื่นห้าห้าร้อยนะครับอันนี้ต่อได้หรือมองเอาเลยครับ
ต่อได้นิดหน่อยครับผม
อันนี้ต่อได้อีกเลยครับพี่น้องเด้อ
ส่งให้ฟรีอีสานครับ
ส่งฟรีสารนะครับพี่น้องนี่แหละ อ่ะเบิ่งเอาสีแดงดีด้วยครับพี่น้องแดงเข้มนะครับ อ่ะ ไข่สองใบเอามีให้อยู่ สามตัวนะครับพี่น้องครับ สามตัวอ่ะเบื้องทางหน้าหูสันนะครับเนาะเออ พ่อพันธุ์มีอยู่สองตัวนะครับเนาะเอ้ยสามตัวเลือกเอานะครับตัวละหมื่นกว่าบาท ตัวต่อไปครับน้องมัดครับ
อ่าเป็นแม่ลูกครับผม
ตัวนี้เป็นทั้งนี้เป็นแม่ลูก อ่ะเอาคู่คู่ไหนครับ
อาคู่นี้ครับแม่ลูกหัวโล้นครับ
เอาลูกมันตัวนี้เนาะ
แม่นครับตัวตัวเมียครับ
อ่ะ เป็นแม่ลูกตัวแม่นะครับเด้อเป็นอ่าแม่หัวโล้นลูกกับหัวโล้นนั่นแหละพี่น้องครับ
ครับผม
แม่ท้องไปหรือทับไปครับ
บอครับผมแม่ท้องว่างครับ
แม่ท้องว่างแม่สูงเท่าไหร่ครับน้องมด
ร้อยสี่สิบได้ครับ
ใส่ประมาณร้อยสี่สิบนะครับเด้อเป็นแม่หัวโล้นเป็นถือว่าอ่าประมาณใส่กลางๆนะครับเนาะ นี่ ลูกแรกมั้งพี่น้องตัวนี้
เป็นแม่ลูกแรกครับ
เมื่อลูกแรกแม่ทับ
สดๆอยู่ครับผม
แม่ท้องว่างเด้พี่น้องเออสดๆอยู่เอาเบื้องข้างขวาของของเอ่อน้องเขาอ่ะแม่เบื้องชัดๆนะครับเบื้องข้างนี่พี่น้องเออ
ท้องว่างครับผม
แม่นี่เบื้องข้างเดียวแล้วเลยอันนี้ให้เห็นหุ่นนะครับพี่น้องครับนี่ ใส่ประมาณร้อยสี่สิบนะครับเนาะ เบื้องหน้าตาเป็นงัวบดนะครับเนาะ นี่หน้าตาตามนี้บ่มีหรอกครับเล็บบ่มีปัญหา นมนี่ย่างสวยนะครับเนาะ
ครับ
อ่ะ มาเบื้องคู่นี่บ่นี่ ซื้อซื้อสองได้สองนะครับพี่น้องครับ คู่นี้เท่าไหร่ครับน้องวัด
สองหมื่นเก้าครับ
อ่ะคู่ที่สองหมื่นเก้าพี่น้องครับกับพ่อเอาพอแล้วเนาะสองหมื่นเก้าได้งัวหัวโล้นนะครับ ยี่สิบเก้าอันนี้ต่อได้อีกนะครับเด้อ
ต่อได้อีกครับ
ย้ำราคาที่เปิดมาทุกตัวที่ได้ยินคือส่งฟรีทั่วภาคอีสานแล้วก็ต่อรองได้นะครับเนาะนี่หมายถึงว่า
ครับผม หรือบางตัวอาจจะต่อไปได้แต่ส่งให้ฟรีครับ
ครับผม
ทุกตัวอยู่อยู่นี่คือส่งให้ฟรีอีสานครับผม
ส่งให้ฟรีอีสานนะครับเด้อ
แม่นครับบ่ต้องคิดว่าคิดเรื่องยากว่าสิเอาจะมาจังไหนไปจังไหนครับผม
เสีย เนี่ย
ส่งให้ฟรีถึงคอกเลยครับผม
เอา ครับ บางคนถามเขามานี่คิดยากน้ำค่าส่งนะครับพี่น้อง
แม่นครับผมบ่ต้องเกี่ยงครับ
มานี่บ่คิดยากครับพี่น้อง
แม่นครับ
ส่งให้ฟรีทั่วอีสานเนาะเบอร์ต่อไปครับบัดนี้
อ่าเป็นแม่ท้องครับ
นี่งัวท้องติ
สาวท้องแรกครับ
นึกว่างัวสาวซื่อๆพี่น้องอันนี้เพิ่นท้องเลยเด้อสียางแจ่ม ตัวนี้สีบักแดงนี่แต่ท้องพ่อได้ครับ
ตัวนี้ท้อง เค เอฟ สามหนึ่ง ครับผม
ท้อง เค เอฟ สามหนึ่ง
ห้าเดือนกว่าครับ
ห้าเดือนกว่านี่มีเอกสารให้อยู่เนาะ
มีครับผม
สาวทองแรกย่างลึกเด้อครับตัวจริงๆนี่สูงร้อยสี่สิบสามน่าจะได้เด้อครับพี่น้อง
สี่สิบบวกๆแล้วกันครับ
สี่สิบบวกบวกอ่ะ
ตัวนี้มีตำหนิคือหางแซมครับผม
อ่ะตัวนี้ไม่หาง
หางแซมคือหางขาวครับผมหางขาวปนกับหางดำ
ครับ ครับเอาอันนี้เพิ่นนี่แหละมีเล็กๆน้อยๆก็ที่บอกนี่แหละพี่น้อง
ครับผม ครับ
ตัวนี้ประกันทองเคฟสามหนึ่งเปิดที่เท่าไหร่ครับ
สามหมื่นเจ็ดครับ
ตัวนี้สามหมื่นเจ็ดต่อได้นะครับพี่น้องครับนี่สามหมื่นเจ็ดอ่ะนี่แหละหน้าตา
ต่อได้ครับผม
เรื่องสีนี่แดงแก้มแดงแป๊ดเลยแหละครับผมนี่ หางกับที่มีคนหางแซมหมายถึงมันมีหางขาวคือคนผมงอกนี่แหละครับพี่น้องอ่ะนี่ เครื่องบด
หางก็สิประมาณหางดำเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับผมหางขาวประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับ นี่นะครับเด้อไว้หางเอา
ครับผม
ตัวตนนี่สีแดงเข้มบ่มีปานบ่มีด่างนะครับเด้อเบื้องแผ่นหลัง อ่ะเดี๋ยวเอานะครับเนาะ
หันมักจังค่อยเอาครับผม
อ่ะรับได้จังค่อยเอาพี่น้องครับ
ครับแมนครับ
นี่ พวกนี้แหละเรื่องลูกแดงนี่บ่ต้องห่วงได้เลยพี่น้องครับแบบนี้
อยากได้แม่ทองสามหมื่นกว่าบาทก็มีครับหรืออยากได้เป็นแม่ลูกซื้อสองได้สามมีเหมือนกันครับสามหมื่นกว่าบาท
ตัว นี่ตัวแดงแป๊ดเลยพี่น้องอ่ะ ต่อต่อไปครับ
อ่าตัวสุดท้ายครับ
ตัวนี้ท้องมันนี่
ตัวนี้ทองครับทองกับสติงเลครับ
ตัวนี้กับสติงเลสด้วยค่ะเด้อจักเดือนแล้ว
ห้าเดือนกว่าครับ
หาเดือนกว่านะครับเนาะ อ้าวผู้ใดมักงัวหุ่นทรงงัวดูกหมูนะครับพี่น้องตัวนี้ได้ละหลังตรงๆลูกตัวสามในท้องนะครับพี่น้อง
ลูกตัวที่สามในท้องครับ
อ่ะสูงเท่าไหร่ครับน้องมด
ประมาณร้อยสามสิบกว่าครับ
ร้อยสามสิบกว่าตัวนี้น้องมดเปิดเท่าไหร่
สามหมื่นสองพันบาทครับ
อ่ะตัวนี้สามหมื่นสองประกันทองนะพี่น้องครับสามหมื่นสองประกันทองนะครับเนาะ อ่ะนี่ อ่ะตามาเบิ่งเอานะครับ ตัวลึกๆอ่ะ นี่เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ อ่ะ อ่ะเป็นเครื่องอมแต่ว่าตัวค่อนข้างที่จะหนาดีครับนมบ่ติงดอก อ่ะตัวนี้หางบ่แซม เบื้องข้างนี่หางลึกกักบัดนี้พี่น้องเอ้ยเอา สามหมื่นสองต่อพี่น้องครับงัวมีหลายเด้อครับพี่น้องของน้องมอดแล้วก็ราคาเกษตรกรจับต้องได้เลยล่ะครับผม
วันนี้มีเกือบสามสิบตัวครับผม
เกือบสามสิบตัวขายยก
ครับผม
จับยกคูหรือว่าเหมาเป็นรถอยากได้เส้นรถหกล้อไปมีรถพิเศษให้เด้อครับพี่น้องเด้อ
มีครับผมแล้วก็ส่งให้ถึงคอกเลยครับผมส่งฟรีให้ตลอดครับผมบ่เกี่ยงค่าขนส่งครับอยู่นี่ครับผมบ่ว่าสิอยู่ภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางใดโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับผมคันอยู่ไกลก็ออกรถซอยกันพันสองพันเป็นธรรมดาครับผมแต่ว่าอีสานคือบ่ต้องออกครับส่งให้ฟรีเลยครับผม
ครับ ครับ อ่า ครับ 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 ช่วงนี้งัวหนาซื้อผู้ใดอยากได้ไปตั้งฟาร์มมีงบอยู่แสนหนึ่งแสนห้าได้จักโตถามเบิ่งนะครับพี่น้องได้ย่างหลายได้หมดเลยอยู่นี่พี่น้อง
ครับผม แม่นครับ
เลือกเอานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ